จะเก้าพันเก้าร้อยค่ะทุกคนค่ะจะพันก็ไม่พันนะคะทุกคน โอ้โหสี่แต้ม นั่นแหละโอ้โหถ้าจอบอดมาก็ยังได้กินอยู่นะคะทุกคนโอ้โหสวยเลยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแม่ ฉ่ำเลยนะคะทุกคนค่ะไหลเรื่อยๆเลยนะคะตั้งแต่เล่นมาสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับอ่าสวยๆจกันอีกเช่นเคยเลยนะคะเพื่อนค่ะกับสวีดาสวัสดีเมรักแฟนเพจของช่องอ่ะบาคาร่าออนไลน์ by สวยสายจดด้วยนะคะทุกคนค่ะสังเกตดูเค้าไพ่ก่อนหน้านี้นะคะทุกคนเออค่อนข้างจะสวยเลยนะคะทุกคนค่ะโอ้โหอินเทอร์เน็ตเน็ตไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่นะคะก่อนหน้านี้เข้ามาในรูปแบบสาม สามตัดหนึ่งภาษาสี่ตัดหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะสามารถแชทสดพูดคุยได้เลยนะคะทุกคนค่ะส่วนใหญ่คนก็จะนิยมเลือกเล่นห้องอ่ะคนไทยนะคะทุกคนค่ะเพราะการ entertain จะสนุกกว่านะคะทุกคนไม้นี้นะคะโอ้โหเจ็ดแต้มกินเต็มค่ะทุกคนค่ะไหลยาวๆเลยนะคะทุกคนค่ะนาทีนี้นะคะห้าไม้ติดเลยนะคะทุกคนค่ะคาดว่ามังกรแดงไหลหัวโผล่แน่นอนค่ะทุกคนค่ะใครอยากเล่นตามรีบตามมาได้เลยนะคะเพื่อนค่ะที่ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะส่วนใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆใหม่ๆรวมถึงกิจกรรมเด็ดๆกับทางช่องด้วยนะคะทุกคนค่ะมานี่สวยขอทบไปที่แดงก็แล้วกันนะคะสี่ร้อยสี่สิบนะคะทุกคนค่ะเลขโคตรสวยเลยนะคะทุกคนส่วนใครนะคะจะติดอ่ะไพ่คู่ไว้ก็ได้เลยนะคะทุกคนค่ะหรืออ่าโบนัสหรือติดเสมอไว้ได้หมดค่ะสดชื่นค่ะทุกคนหกแต้มมาค่ะแม่อย่าบอกนะบอดโอ้โหสวยเลยหกแต้มกินเต็มกันเพื่อนค่ะสี่ร้อยไปค่ะทุกคนไรปุยไรปุยนะคะทุกคนค่ะส่วนใครนะคะที่ดูเค้าไพ่ไม่เป็นนะคะสามารถ เริ่มจากการดูเค้าหลักก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าการเดินเงินตามเค้าหลักนี่ก็ใช้ได้จริงอยู่นะคะก็แม่นอยู่นะคะทุกคนไม่นี่ทบไปเจ็ดร้อยเลยนะคะก็ซ้ำแดงเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อน รอบนี้ก็ติดเสมอไว้นะคะพอดูสถิติและกราฟไพ่แล้วนะคะทุกคนคะเสมอยังไม่มาสักไม้เลยค่ะเพื่อน นี่โอ้โหสวยเลยเก้ามาแม่หกร้อย เลิศกินเต็มจริงค่ะทุกคนคะไหลเจ็ดไม้แล้วนะคะทุกคนคะ จะไหลไปเรื่อยๆจนกว่าเค้าไพ่จะเปลี่ยนนะคะทุกคน เฮ้ยใครที่เป็นอ่าสมาชิกนะคะทุกคนค่ะอยากได้เสื้อบอลอ่าฤดูกาลใหม่ฟรีนะคะรีบเลยนะคะที่ใต้คอมเมนต์นะคะเขามีเสื้อบอลฟรีแจกฟรีด้วยนะคะทุกคนรอบนี้ทบเพิ่มเป็น เก้าพัน นะคะจะเก้าพันเก้าร้อยค่ะทุกคนค่ะจะพันก็ไม่พันนะคะทุกคน โอ้โหสี่แต้ม นั่นแหละโอ้โหถ้าจอบอดมาก็ยังได้กินอยู่นะคะทุกคนโอ้โหสวยเลยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแม่ ฉ่ำเลยนะคะ ทุกคนค่ะไหลเรื่อยๆเลยนะคะ ตั้งแต่เล่นมานะคะทุกคนค่ะบวกทุกไม้เลยนะคะ ยังไม่มีลบสักไม้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่เดินเงินง่ายก็ง่ายจริงนะคะ ทุกคนวันที่เดินยากก็แบบแทงอะไรก็แบบไม่ขึ้นเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จัดเบาๆแล้วกันนะคะ กลัวตัดนะคะสี่ร้อยเลยค่ะสมัยไหนเพื่อนๆมั่นใจนะคะ สามารถ all in ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ all in คืออะไรเทหมดหน้าตักนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ มี สามพัน ก็ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ ทุกคนค่ะ รอบนี้ วิโอ้โหสามแต้ม เฮ้ยถ้าจั่วบอร์ดก็อย่างนี้โอ้โหนั่นไงสามแต้มมาจริงนะทุกคนสามร้อยค่ะทุกคนโอ้โหไพ่คู่เข้าด้วยนะคะทุกคนค่ะเรือ เอาเรื่องเลยนะคะทุกคน ทุนพันหนึ่งนะคะ ปั้นมาพันแปดแล้วนะคะกำไรสองพันแปดก็ได้อยู่นะคะ ทุกคนค่ะว้าวเลยนะคะ ทุกคนถ้าอยากได้สูตรฟรีนะคะ พร้อมกลุ่มนำเล่นฟรีนะคะใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสกิปมาติดแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ อี พี หน้าอยากให้รีวิวอ่าทุนเท่าไหร่นะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะรอบนี้นะคะทบแดงต่อนะคะห้าร้อยค่ะทุกคนค่ะโอ้โหได้โบนัสตัวคูณสิบสามเมื่อกี้ไม่ได้โบนัสเลยนะคะ ทุกคนค่ะโบนัสตัวคูณไม่เข้านะคะ ทุกคน วิอย่าบอกนะว่าตานี้จั่วบอดจั่วบอดนี่จบเลย เฮ้ยมีลุ้นนั่นไงก้าวหลังมาแม่ตีโลเฮ้ยตัว ลื่นเลยนะคะ ดอกนี้หุยไม้นี้คือแบบเกือบหลับนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าก้าวไม่มานี่คือจบเหตุเลยนะเพื่อน คนทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะคะขั้นต่ำก็อยู่ที่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะหรือใครอยากเล่นเสือมังกรก็มีนะคะรูเล็ตซิกโบไฮโลมีหมดเลยนะคะ ทุกคนไม่นี่ขอเบาๆก็แล้วกันนะคะกลัวตัดน้ำเงินมากเลยนะคะทบเบาๆสามร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ วิ น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินมีคนไปน้ำเงินอุ้ย น้ำเงินส่วนน้อยนะทุกคน นั่นไงตัดมือโอ้โหสวยเลยเกือบซะแล้วนะคะทุกคนคะทุนพันหนึ่งนะคะปั้นมาสี่พันสองค่ะเพื่อนๆรู้เรื่องเลยนะคะกำไรหลักพันเกือบห้าพันเลยนะคะ ทุกคนคะฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเลือกห้องที่ชอบจัดเค้าไพ่ที่ใช่กำไรแน่นอนค่ะ ทุกคนค่ะทริคดีๆในการอ่าเล่นไพ่บาคาร่านะคะสวยขอแนะนำให้เพื่อนๆเลือกห้องเลือกเค้าไพ่นะคะ ที่ผ่านการเล่นมาแล้วนะคะ ไม่ต่ำกว่าสิบไม้ขึ้นไปนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าเค้าไพ่จะดูง่ายกว่าห้องที่อ่าเพิ่งเปลี่ยนไพ่ใหม่เปลี่ยนสำรับไพ่ใหม่นะคะ ทุกคนค่ะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอยากเล่นตามนะคะ สนใจสูตรฟรีนะคะใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ